สวัสดีครับผมก้องจากกลุ่มจะไปไหนกันนะครับวันนี้จะมานำเสนอ เทคนิคและวิธีการถ่ายภาพในโจทย์การถ่ายภาพสร้างสรรค์นะครับโดยหัวข้อ โจทย์นี้คือขายเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของธีมนี้ให้ฟังนะครับ คือ ธีมนี้นะครับเป็นการใช้เทคนิคสร้างสรรค์สุดปังโดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆมาสร้างจุดเด่นเพิ่มความน่าสนใจ และ วิธีการจัดองค์ประกอบสุด create สร้างสรรค์ ผ่านการใช้เทคนิคพิเศษของการถ่ายภาพจนต้องบอกว่าขายเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับต่อไปผมให้บีมเป็นคนแนะนำเทคนิคและวิธีการถ่ายภาพในโจทย์นี้ครับ
เทคนิคที่1นะครับ คือการปรับค่า f-stop ให้สูง เพื่อให้ความคมชัดทุกระยะของผลิตภัณฑ์ เช่น f16 หรือหากต้องการเน้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ ควรใช้ f-stop ที่ต่ำกว่า เช่น f2.8 เพื่อให้ได้ภาพที่ระยะชัดตื้น ตัวอย่างนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เมื่อตั้งค่ารูรับแสงที่มีความแตกต่างกัน เทคนิคที่ 2 นะครับ ควรปรับ shutter speed หรือความเร็วชัตเตอร์ให้มีความสัมพันธ์กับผลิตภัณฑ์ และองค์ประกอบที่จะนำเสนอ ความเร็วชัตเตอร์ที่สูงจะช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์มีความนิ่งและคมชัดมากขึ้น และความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำจะส่งผลให้ภาพเกิดความเบลอจากการเคลื่อนไหวของผลิตภัณฑ์ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ หากผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว สามารถใช้ขาตั้งกล้องในการช่วยถ่ายภาพให้นิ่งขึ้น และค่าความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำเพื่อสร้างความชัด แต่ถ้าผลิตภัณฑ์นั้นมีการเคลื่อนไหว ควรใช้ค่าชัตเตอร์ที่สูงเพื่อให้วัตถุต้องการหยุดนิ่งและลดการเบลอของรูปภาพครับ เทคนิคที่ 3 นะครับ คือการปรับค่า white balance หรือค่าสมดุลแสง ให้เหมาะกับสภาพแสงและสีของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เอกลักษณ์และจุดเด่นของต้นแบบไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ควรปรับค่า white balance ให้เหมาะสมกับสภาพแสงทุกครั้ง หากถ่ายภาพนอกสถานที่ หรือถ้าหากใช้กล่องไฟหรือโคมไฟ อาจจะตั้งค่าเป็น Auto White Balance โดยคำนึงถึงสีสันของตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ เทคนิคที่ 4 นะครับ ค่า ISO หรือค่าความไวแสง ถ้าค่า ISO มีมากเกินไปจะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือองค์ประกอบภาพเกิด noise หรือจุดรบกวนจำนวนมาก จนส่งผลให้พื้นผิวของแบบเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ISO 400 ISO 1200 เนี่ยครับ เทียบจากตัวอย่าง แนะนำให้ปรับค่า ISO ที่น้อยที่สุดก่อน แล้วจึง ปรับเพิ่มขึ้นตามความเหมาะสมของภาพ และไม่ให้มากจนเกินไปนะครับ มันจะส่งผลรบกวนต่อพื้นผิวของผลิตภัณฑ์ได้ครับ และเทคนิคที่ 5 นะครับ เทคนิคสุดท้ายคือ Mood and Tone นะครับ ที่จะใช้ในการนำเสนอควรมีความสอดคล้องกับเอกลักษณ์หรือคุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นสีหรือโทนสีต่างๆนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำไอเดียที่เพิ่มความปังให้กับการถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ของเพื่อนๆนะครับ 1. การบล็อกสีของพื้นหลัง การบล็อกสีของพื้นหลังนะครับคือการเลือกสีที่ตัดกันและสนับสนุนกันมากกว่า2สีขึ้นไป ตัวอย่างเช่นหากผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสีม่วงเราควรเลือกใช้สีเขียวซึ่งสามารถสนับสนุนได้และเลือกใช้สีเหลืองอ่อน เพื่อเป็นสีที่มาตัดกับสีม่วงครับ 2. การแตกร้าวก็สามารถสร้างจุดเด่นได้อาจจะไม่เหมาะกับ ผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่าการแตกร้าวสามารถสร้างความดึงดูดต่อรูปภาพให้กับผู้ที่ผ่านมาเห็นได้ครับ 3. เพิ่ม texture ให้กับผลิตภัณฑ์โดยนำไปวางบนพื้นผิวที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์เช่นทรายหญ้าน้ำเจอนะครับจะช่วยส่งเสริมเรื่องราวให้กับรูปภาพและตัวผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นครับ 4. ใช้ไม้เป็นฉากหลังโดยฉากหลังที่เป็นไม้นะครับมีให้เลือกหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นประตู พื้นไม้เฟอร์นิเจอร์ ผนังนะครับช่วยสร้างความรู้สึกให้เหมือนกับการใช้งานจริงภายในครัวเรือนครับ 5. ของเหลวสร้างความดึงดูดการใช้ของเหลวเพื่อสร้างน้ำกระเซ็นต่อตัวผลิตภัณฑ์นะครับโดยเราอาจใช้เป็นน้ำสีหรือว่าเป็นน้ำของตัวผลิตภัณฑ์เลยก็ได้นะครับช่วยทำให้ภาพดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น 6. พรมในบ้านก็สามารถเพิ่มความหรูได้นะครับโดยเราสามารถนำผลิตภัณฑ์ของเรา ไปวางบนพรมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวผลิตภัณฑ์นะครับและสามารถจัดองค์ประกอบตามที่เราต้องการได้อย่างง่ายครับผม นี่นะครับคือภาพตัวอย่างในโจทย์การถ่ายภาพเทคนิคสร้างสรรค์ในธีมขายเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูเป็นไอเดียหรือนำไปปรับให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆต้องการถ่ายได้ครับ